ผู้เพลิดเพลินในโลกทั้งสอง ผู้ได้ทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสองคือทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เขาย่อมเพลิดเพลินว่าเราได้ทำบุญไว้แล้วเมื่อไปสู่สุคติย่อมเพลิดเพลินมากขึ้น อธิบายความเนื้อความส่วนใหญ่คล้ายคลึงกับ เรื่องที่ ผ่านมาแล้วจึงไม่ต้องอธิบายมาก ความเพลิดเพลินเป็นความต้องการของคนทุกคน ต่างกันแต่เพียงเรื่องที่จะนำความเพลิดเพลินมาให้เท่านั้น บางคนเพลิดเพลินด้วยการทำชั่วเช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จเป็นต้น บางคนเพลิดเพลินด้วยอบายมุขเช่นเล่นการพนันเที่ยวกลางคืน บางคนเพลิดเพลินด้วยดนตรีบางคนด้วยการค้าหากำไร บางคนด้วยการเล่นการเมืองหาชื่อเสียง อีกล้วนแต่มากมายเหลือจะจารณัยได้หมด แต่รวมความว่าคนทุกคนชอบความเพลิดเพลินในบรรดาสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินทั้งหลาย การทำบุญ และการประกอบกรรมดีก็เป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งของคนดี และดูเหมือนจะเป็นความเพลินที่ดีที่สุดเพราะยั่งยืนกว่าบริสุทธิ์กว่า และเป็นทางนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ด้วย เรื่องสุมนาเทวี สุมนาเทวีเป็นธิดาคนเล็กของท่านอนาถพิณฑิกะเศรษฐี เป็นตัวแทนของเศรษฐีเกี่ยวกับการจัดงานเลี้ยงพระทำบุญที่บ้าน เพราะโดยปกติเศรษฐีไม่ค่อยได้อยู่บ้านมีงานรับเชิญมากต้องไปงานนั้นงานนี้อยู่เป็นประจำไม่ได้ขาด นางวิสาขามหาอุบาสิกาก็เหมือนกัน งานใดที่ไม่เชิญท่านทั้งสองนี้ไปคนทั้งหลายก็ติเตียนเจ้าของงานนั้นเช่นว่างานอะไรกันจ่ายทรัพย์ตั้งแสนแต่ไม่เชิญท่านผู้เป็นมงคลทั้งสองมา คนทั้งหลายในเมืองสาวัตถี มีความเคารพรักใคร่ท่านทั้งสองด้วย และเพื่อป้องกันการติเตียนด้วยจึงต้องเชิญท่านทุกครั้งไป แต่งานเลี้ยงพระที่ที่บ้านทั้งของท่านทั้งสองก็มีเหมือนกัน มีเป็นประจำทุกวันสีด้วย บ้านท่านอนาถปิณฑิกะเลี้ยงพระวันละสองพันรูป บ้านนางวิสาขาก็สองพันรูปเหมือนกัน ท่านทั้งสองจึงหาทางแก้ไข โดยหาบุคคลที่สมควรทำงานแทนตนได้ให้ให้อยู่รับงาน ส่วนตนจะได้ไปในงานรับเชิญได้โดยไม่ต้องกังวล นางวิสาขาได้ให้หลานหญิงคนหนึ่งเป็นผู้ดูแลแทนตน ส่วนอนาถปิณฑิกะก็ให้ธิดาคนใหญ่ชื่อมหาสุภัทธาแทนตน เมื่อมหาสุภัทธาทำงานนี้อยู่ เลี้ยงพระและฟังธรรมเนืองๆเข้าได้เป็นโสดาบันแล้ว แต่งงานไปอยู่กับสามี เศรษฐีจึงให้จุลสุภัทธาน้องสาวแทน ต่อมา นางได้เป็นโสดาบันแต่งงานแล้วไปอยู่กับสามีเสียอีก คราวนี้เศรษฐีตั้งธิดาคนเล็กชื่อ สุมนาเทวีให้เป็นผู้จัดการ เธอฟังธรรมอยู่บ่อยๆได้บรรลุ สกทาคามิผล ต่อมาเธอป่วย มีความกระสับกระส่ายให้คนไปตามบิดามาเศรษฐีรีบกลับมาจากงานมงคลแห่งหนึ่ง เมื่อท่านเศรษฐีถามว่าเป็นอะไรไปหรือลูก เธอเรียกเศรษฐีว่าน้องชาย ลูกเพ้อไปหรือ ไม่เพ้อน้องชาย ลูกกลัวหรือ ไม่กลัวน้องชาย สุมนาพูดได้เพียงเท่านั้นก็สิ้นใจ เศรษฐีแม้จะเป็นโสดาบันแล้วก็ไม่อาจกลั้นความโศกได้ เมื่อปลงศพธิดาเสร็จแล้วก็ร้องไห้ไปเฝ้าพระศาสดา กราบทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ ความตายเป็นเรื่องธรรมดาของสัมสัตว์ท่านร้องไห้ทำไมพระศาสดาตรัสปลอบ ข้าพระพุทธเจ้ารู้ข้อนั้นเศรษฐีทูล แต่ธิดาของข้าพระองค์เป็นคนดีเหลือเกิน ข้าพระองค์เสียใจอยู่ว่า เธอผู้มีหิริโอตตัปปะ มีใจประกอบด้วยกุศลเห็นปานนั้น เมื่อจวนตายยังเพ้อ หลงทำการกิริยาโทมนัสจึงเกิดแก่ข้าพระองค์ไม่น้อย เศรษฐีได้ทูลเล่าเรื่องที่ตนสนทนากับธิดาโดยสิ้นเชิง พระศาสดาผู้มีพระญาณอันไม่ได้ติดขัดจึงตรัสว่าเศรษฐี ที่ธิดาของท่านพูดเช่นนั้นนางหาได้เรียกท่านว่าน้องชายในความหมายธรรมดาไม่ แต่ท่านเป็นน้องชายของนางโดยมรรคและผล นางได้เป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรคและผล ท่านเป็นเพียงโสดาบันส่วนนางได้เป็น สกทาคามีแล้วนางจึงเรียกท่านว่าน้องชาย เศรษฐีแสดงอาการปลาบปลื้มและถาม เวลานี้ นางเกิดที่ไหนพระเจ้าข้า เกิดแล้วในภพดุสิต พระศาสดาตรัสตอบ เศรษฐีทูลว่าธิดาของข้าพระองค์เพลิดเพลินอยู่ในหมู่ญาติในโลกนี้ ละโลกนี้ไปแล้วยังเพลิดเพลินในเทวโลกอีกหรือ อย่างนั้นแลเศรษฐี บุคคลผู้ไม่ประมาทเป็นบรรพชิตหรือ คฤหัสถ์ก็ตามย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสองดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถาซึ่งได้ยกขึ้นกล่าวแล้วแต่เบื้องต้นว่า ผู้ใดทำบุญไว้ย่อมเพลิดเพลินในโลกทั้งสองเป็นต้น